มาแล้วนะคะสำหรับเลขเด็ดจากนายกเศรษฐา ตามติดกันอย่างต่อเนื่อง เพราะเลขจากนายกเข้าบ่อย เข้าตรงและเข้าต่อเนื่องหลายงวดติดต่อกัน ในงวดที่กำลังจะถึงนี้ 16 ธันวาคม เลขทะเบียนรถของนายกที่ใช้ในการเดินทางเพื่อไปช่วยพี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าเลขทะเบียนรถของนายกที่ใช้ในการเดินทางครม.สัญจรในแต่ละจังหวัด ได้ออกตรงๆและออกบ่อยมาก เหมือนเป็นการใบ้หวยให้ชาวจังหวัดนั้นๆ ได้ทำการซื้อเลขตาม ในงวดนี้ 16 ธันวาคม 2516 พี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำภู เตรียมปลดหนี้ได้เลย โดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา นายกเศรษฐาทวีสินและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามประเด็นการแก้ไขปัญหายาเสพติด และปัญหาความยากจนในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภู เมื่อเดินทางมาถึงจังหวัดหนองบัวลำภู ท่านนายกได้เข้าสักการะศาลหลักเมือง พระยาชัยเชษฐาธิราช และอนุสาวรีย์ไทยอาสาป้องกันชาติ เพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นได้รับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงาน ตามมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด หนองบัวลำภูโมเดล และการดูแลผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้ยาเสพติด ซึ่งในการลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดที่หนองบัวลำภูในครั้งนี้ ท่านนายกได้นำคณะรัฐมนตรีมาประชุมครม.สัญจร ซึ่งเป็นครั้งแรกตั้งแต่เป็นรัฐบาล และเป็นความตั้งใจว่าจะต้องมาที่จังหวัดหนองบัวลำภูเป็นจังหวัดแรก เพราะเป็นจังหวัดที่มีรายได้ต่อหัวต่ำสุดในประเทศไทย โดยนายกได้ยืนยันว่าไม่ได้มาเพื่อเป็นการสร้างภาพ แต่ต้องการมาดูชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนที่มีความลำบาก ซึ่งมีสาเหตุมาจากปัญหาเศรษฐกิจและยาเสพติด จากที่ได้ไปดูมาหลายๆที่ เข้าใจและชื่นชมการทำงานกันอย่างเข้มแข็งของชุมชนบำบัด และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ที่ได้ทำงานร่วมกันเป็นอย่างดี สามารถใช้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อดูแลผู้ป่วยที่ติดยาเสพติด ให้หายและกลับเข้าสู่สังคม ใช้ชีวิตอย่างปกติได้มีชีวิตอย่างมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี และเป็นบุคคลที่มีคุณค่าต่อสังคมต่อไป ซึ่งงานนี้เหล่าคอหวยและนักเสี่ยงโชคทั้งหลายต่างก็ไม่รอช้า ที่จะส่องเลขเด็ด เลขทะเบียนรถของนายกเศรษฐา ที่ใช้ในการลงพื้นที่ในจังหวัดหนองบัวลำภู เพื่อนำไปเป็นเลขเด็ด เพื่อร่วมรุ้นผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2516 ที่กำลังจะถึงนี้ เพราะเชื่อกันว่าเจ้ามือหวยเตรียมอั้นเลขกันอีกแน่นอน เพราะเลขจากนายกเข้ารางวัลบ่อยมาก เลขเริ่มหายากตามแผงสลากกินแบ่งรัฐบาลกันแล้ว สำหรับเลขทะเบียนรถของนายกที่ใช้ในการเดินทางครม.สัญจรในจังหวัดหนองบัวลำภู ท่านนายกได้เดินทางด้วยรถตู้สีดำ ยี่ห้อโตโยต้าแอลพาร์ด หมายเลขทะเบียน กไก่ ลลิง 5558 อุดรธานี สรุปเลขจากนายกที่เหล่าคอหวยเก็งกันสำหรับงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2516 ในส่วนของเลข 2 ตัวตรงๆ คือ 55 58 และ 85 สำหรับเลข 3 ตัวตรงๆ เลขที่น่าเล่น คือ 558 855 555 และ 585 สำหรับใครที่อยากเสี่ยงโชค อยากรวยในงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม อย่าลืมนำเลขเด็ดจากนายกเศรษฐาไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ และนอกจากเลขเด็ดจากนายกเศรษฐาแล้ว เลขมหามงคลในเดือนธันวาคม ก็เป็นเลขที่น่าซื้อ น่าเล่นเช่นเดียวกัน จับตาในเดือนมหามงคลแบบนี้ เลขจากท่านอ้น องค์ชายวัชเรศรมหิดล พระราชโอรสพระองค์ที่สองของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ที่ได้ทรงเสด็จเดินทางกลับประเทศไทยเป็นครั้งที่สองในรอบ 27 ปี และวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หรือในหลวงรัชกาลที่ 9 แห่งราชวงศ์จักรี ซึ่งพระองค์ทรงพระราชสมภพในวันที่ 5 ธันวาคม ต้องขอบอกเลยนะคะว่าเลขมหามงคลจากราชวงศ์ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาได้ออกตรงและออกต่อเนื่องหลายงวดติดต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นเลขวันพระราชสมภพ เลขวันสวรรคต รหัสประจำพระองค์ หรือเลขรถพระที่นั่งที่ใช้เดินทางเสด็จทรงงานต่างๆ อย่างในงวดล่าสุด งวดเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม ผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัลเลขท้าย 2 ตัวได้ออก 91 ตรงกับรหัสประจำพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นก็คือ 901 ทำให้คอหวยหลายคนรวยจากเลขมหามงคลกันเยอะมาก สำหรับในงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคมนี้ เลขจากท่านอ้น องค์ชายวัชเรศรวิวัชรวงศ์ที่ได้ทรงเสด็จเดินทางกลับประเทศไทย เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม ทรงเสด็จเป็นครั้งที่สองในรอบ 27 ปี เพื่อเข้าร่วมทำกิจกรรม น้อมรำลึกพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และทำกิจกรรมเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม ในส่วนของประวัติท่านอ้น ท่านชายวัชเรศรวิวัชรวงศ์ พระนามเดิม คือหม่อมเจ้าวัชเรศรมหิดล ทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือในหลวงรัชกาลที่ 10 พระองค์ทรงประสูติในวันที่ 27 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2524 ปัจจุบันทรงมีพระชนมายุอยู่ที่ 42 พรรษา ซึ่งเราสามารถนำตัวเลขมหามงคลเหล่านี้มาลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ โดยเลข 2 ตัวที่เราแนะนำคือ 27 72 24 และ 42 ในส่วนของเลข 3 ตัวตรงๆ ที่เราแนะนำคือ 527 524 และ 742 และสำหรับในเดือนธันวาคม เลขมหามงคลที่เราต้องตามพลาดไม่ได้เลย คือเลขจากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช หรือในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยพระองค์ทรงพระราชสมภพในวันที่ 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2470 และได้ทรงสวรรคตเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2559 ด้วยพระชนมายุ 88 พรรษา รหัสประจำพระองค์คือ 901 ซึ่งประเทศไทยได้กำหนดให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันพ่อแห่งชาติ เป็นวันที่ประสบนิกรชาวไทยได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ หน่วยงานภาครัฐต่างๆ จึงได้ร่วมใจกันจัดพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพร แด่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระมหากษัตริย์ของไทย ที่ได้ทรงเป็นที่รักของปวงชนชาวไทย เนื่องจากพระราชกรณียกิจต่างๆ ที่พระองค์ได้ช่วยประสบนิกรชาวไทย และได้ช่วยพัฒนาประเทศให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ซึ่งเราสามารถนำตัวเลขมหามงคลจากในหลวงรัชกาลที่ 9 มาลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ โดยเลข 2 ตัวที่เราแนะนำคือ 01 05 70 13 59 และ 88 ในส่วนของเลข 3 ตัวที่เราแนะนำคือ 470 705 559 013 และ 901 และอีกหนึ่งเลขมหามงคลที่เราจะพลาดไม่ได้เลย เป็นเลขจากราชวงศ์จักรีเช่นเดียวกัน นั่นก็คือ เลขจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี หรือพระองค์ภา ทรงเป็นพระราชธิดาพระองค์โตในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งพระองค์ทรงพระราชสมภพในวันที่ 7 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2521 ปัจจุบันมีพระชนมายุอยู่ที่ 45 พรรษา รหัสประจำพระองค์คือ 908 ซึ่งเราสามารถนำตัวเลขมหามงคลเหล่านี้มาลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ โดยเลข 2 ตัวที่เราแนะนำจากเลขพระองค์ภา คือ 07 21 45 90 และ 08 ในส่วนของเลข 3 ตัวตรงๆ ที่เราแนะนำคือ 721 045 และ 908 สามารถนำตัวเลขมหามงคลเหล่านี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ แต่ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น ดวงชะตา โชคลาภ วาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อ ในส่วนของคนที่ไม่เคยถูกหวย ไม่ค่อยมีโชคมีลาภ ลองทำการสวดมนต์เพื่อเป็นการเพิ่มสิริมงคล เพิ่มโชคเพิ่มลาภให้กับตัวเอง ตามบทสวดต่อไปนี้ได้เลย คาถาถูกหวยหลวงปู่สวง คาถาขอนิมิต สวดก่อนนอน สวดก่อนวันหวยออก หรือใช้สวดก่อนซื้อหวยตามเวลาที่สะดวก ตั้งนะโมสามจบ Sahahoyaṃ ehi āgacchāya āgacchāhi sahahito ehi mama kuññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ u aggaha nimittaṃ. Sahahoyaṃ ehi āgacchāya āgacchāhi sahahito ehi mama kuññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ u aggaha nimittaṃ. Sahahoyaṃ ehi āgacchāya āgacchāhi sahahito ehi mama kuññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ u aggaha nimittaṃ. ขอให้สวดภาวนา 108 จบได้ยิ่งดี ขอให้สมหวังทุกประการ รวยโชครวยลาภ ถูกหวยตลอดทุกคนนะคะ ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชค ดวงชะตาโชคลาภวาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ